มาครับท่านมาชมรวมกระดานมันจากแฟนเพจวันนี้นำเสนอกระดานของท่านอิสมาแอร์อาเดตัวแทนภูมิภาคแต้ม 1713 กับคู่ปรับนักปราชญ์มฮอตแต้ม 1862 เป็น EP ที่ 2 นะครับของท่านอิสมาแอร์นะครับเป็นกระดานเดินก่อนด้วยครับในกระดานแรกนะครับเดินก่อนเป็นธรรมดาก็ต้องขึ้นค้ำกลางกระดานนะครับฝั่งนั้นขยับลำเลียงขึ้นมาครับค่อยๆขึ้นมาเป็น 5 แต้มนะครับเบื้องต้นก่อนจะขยับเป็นสามเหลี่ยมสั้นหมากชนกันครับฝั่งนั้นขยับจะมากัดหางต่อ2นะครับมาลงตากดนะครับท่านอิสมาแอร์ปล่อยนะครับให้ต่อกิน2มาลงตากดเลยว่างั้นครับแล้วค่อยขยับ23 18ขึ้นไปครับนั้นก็ขยับลงมากันนะครับท่านอิสมาแอร์ยกขึ้นมุมครับ24 20พร้อมกับเคลื่อนพลขึ้นไปจะเข้าฮอตว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นขยับแทรกลงมาครับไม่เข้าง่ายๆนะครับ แต่มาดูจังหวะนี้ครับนึกว่าจะยก3มา7แต่ขยับ3ไป8เปิดทางให้เข้าฮอตซะอย่างนั้นมีแผนอะไรแผนคือตั้งใจจะให้เขาฮอตตา2นะครับหวังว่าจะเอาเลข9เข้าท่านอิสมาแอร์ไม่เอาตัวเบอร์9เข้าครับไปเข้าฮอตตา3แผนพังครับทีนี้ก็เดือดร้อนสิครับท่านน้ำปาดโดนฟาดแล้วนะครับท่านอิสมาแอร์ขยับจับกินทันทีครับขยับหลบก็ขยับทำทีเหมือนเข้าฮอตนะครับจังหวะนี้ถ้าขยับ12 16โดน5ต่อไม่หมดกระดานก็เหลือน้อยนะครับ จึงเส้นจังหวะนี้แล้วก็ขยับ18 22ก็ไม่รอดเช่นเดิมครับกด4สเดมคอมไปเลยครับจังหวะนี้สวยงามจริงๆครับเกมจบตรงนี้นะครับในกระดานแรกท่านอิสมาแอร์ชนะไปอย่างสวยงามนะครับ ไปตัวกันในกระดานที่2เลยนะครับเพื่อนๆกระดานที่2ท่านอิสมาแอร์เดินหลังบ้างครับฝั่งนั้นเดินก่อนไม่ขึ้นสูงนะครับฝั่งนั้นท่านอิสมาแอร์มุ่งกองโจรเลยนะครับเข้าตำแหน่งเรียบร้อยครับฝั่งนั้นขยับขึ้นสูงเลยครับทีนี้สูงลิบเลย มาถึงหน้าบ้านแล้วครับจังหวะนี้ท่านอิสมาแอร์ขยับขึ้นสูงพร้อมแทรกกินว่าอย่างนั้นครับฝั่งนั้นขยับหลบ เห็นจังหวะนี้ครับท่านอิสมาแอร์ขยับแทรกกินอีกทันทีจะมารับไหมไม่รับนะครับขยับหลบ นั่นหน้าฟรีจริงๆนะครับตัวนี้ท่านอิสมาแอร์คิดอยู่พักหนึ่งครับฝากไว้ก่อนว่าอย่างนั้นนะครับในจังหวะนี้อดไม่ไหวแล้วครับเอาฟรีไว้ก่อนฝั่งนั้นบอกของฟรีมิที่ไหนพี่นะครับขยับ3 2 28พร้อมต่อ2นะครับหนีไม่ออกนะครับหนี2ไม่ออกท่านอิสมาแอร์ต้องคืนเข้าไปครับเอาคืนไปนะครับท่านอิสมาแอร์จังหวะนี้ดูเป็นรองนะครับต้องขยับ2ไป7นะครับฝั่งนักปราชญ์เส้นทันทีนะครับเห็นทางเข้าฮอตแต่ยังไม่เข้าว่างั้นเข้าตัวไหนก็ได้ฮอตนะครับ ยก30 26ครับกลัวเขาแทรกกินเบอร์27ว่าอย่างนั้นท่านอิสมาแอร์บอกเลยเข้าตอนไหนก็ได้เลยนะครับจับยัดเข้าไปจำศีลอยู่ตา5นะครับพร้อมขยับขึ้นกักนะครับนี่เนี่ยทีนี้ไม่มีตัวเดินนะครับเดินตัวไหนก็ลำบากครับจำเป็นต้องเส้นนะครับจังหวะนี้ แล้วก็เข้าฮอตสิครับท่านอิสมาแอร์ท่านนักปราชญ์เริ่มปาดเหงื่อแล้วครับคำว่าแพ้วิ่งมาลำไหลลำไหลแล้วครับ ท่านอิสมาแอร์มาจับกดตัวนี้ครับแล้วก็ฮอตมาลงตาสองนะครับทีนี้ไล่กินครับ มาให้เลือกก็ไม่มีประโยชน์นะครับจังหวะนี้โดนกด2โซเดียมคอมไปเลยครับเกมจบตัวนี้นะครับเสร็จท่านอิสมาแอร์ทั้ง2กระดานไปว่ากันต่อในกระดานที่3นะครับซึ่งเป็นกระดานของท่านเวทน้อยร้อยกระดานครับตัวในอำเภอแต้ม 1680 ใน EP ที่3แล้วนะครับคบกับมือวางชมรม 1585 EP ที่3ของท่านเวทนะครับในกระดานนี้เป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งท่านเวทนะครับขยับเป็นห้าแต้มเบื้องต้นฝั่งนั้นมุ่งมาเหมือนจะเป็นกองโจรซะแล้วละครับ ท่านเวทตั้งสามเหลี่ยมสั้นครับฝั่งนั้นเข้าตำแหน่งกองโจรเรียบร้อยนะครับ ท่านเวทก็ขยับขึ้นสูงเลยครับฝั่งนั้นลงมุมด้านซ้ายเป็นกองโจรสองหน้าพร้อมขยับมุ่งขึ้นมาท่านเวทแทรกกินทันทีเล่นกับกองโจรนี่ต้องระวังล่มนะครับเพื่อนๆเขาขยับมาอย่างนี้ท่านเวทแทรกกินนะครับพร้อมกับมุดเข้าไปเลยทำให้ฝั่งนั้นเดินลำบากครับอึดอัดเลยทีนี้ ขยับ6มา10อย่างนี้รอล่มนะครับถ้าท่านเวทขยับ3 2 28หรือว่าขยับ17 13โดนล่มทันทีนะครับท่านเวทก็ทราบในข้อนี้ดีครับขยับที่6 22นะครับ ฝั่งนั้นเห็นเขารู้ทันล่มขยับมาอย่างนี้ครับไปเข้าฮอตโวยว่างั้นครับท่านเวทบอกไปไม่ได้นะครับจัดการซะนะครับท่านเวทถึงฮอตแน่นอนครับฝั่งนั้นบอกถึงเหมือนกันว่าอย่างนั้นนะครับท่านเวทก็ขยับเตรียมจ่อฮอตครับฝั่งนั้นแทรกนะครับนี่ไงจะเข้าฮอตแล้วก็ขยับ27 24จังหวะนี้ครับ ดูแต้มนี้ดีๆครับท่านเวทขยับ30 25เส้น1จังหวะเลี้ยวขยับเข้าฮอตตา3พร้อมกับกด3โซเดียมคอมจังหวะนี้ครับทำให้ฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยครับในจังหวะนี้นะครับเรียบร้อยโรงเรียนท่านเวทนะครับ ไปว่ากันต่อเลยครับในกระดานที่4นะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นกระดานของท่านนาเชษฐ์หมัดป่านตัวแทนประเทศแต้ม 1774 กับคู่ปรับยอดยุทธหมากฮอตแต้ม 1830 เป็น EP ที่3ครับของท่านนาเชษฐ์นะครับไปชมกันเลยครับในกระดานเดินก่อนของท่านนาเชษฐ์นะครับขยับขึ้นค้ำกลางกระดานทีนะครับฝั่งนั้นเป็น5แต้มนะครับเบื้องต้นลำเลียงผลกันขึ้นไปครับส่วนท่านนาเชษฐ์ยังสงวนท่าทีครับยังไม่ออกเต็มตัวนะครับ เขาขยับมาท่านนาเชษฐ์ขึ้นค้ำ2ตัวนะครับฝั่งนั้นขยับต่อทันทีนะครับมาไปค้ำให้เห็น2ตัวไม่ได้นะครับว่าอย่างนั้น ต่อขึ้นไปครับฝั่งนั้นขยับ2มา6ท่านนาเชษฐ์ก็ลำเลียงผลดันขึ้นไปครับ พร้อมกับขยับ31 27แต้มต่อไปเป็นแต้มสำคัญของกระดานนี้ครับเพื่อนๆท่านนาเชษฐ์ใช้เวลาคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนจะขยับ22 17ฝั่งนั้นสบช่องครับเข้ากินทันทีนะครับแต้มนี้สำคัญมากครับเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนครับจับตาดูแต้มนี้ให้ดีครับท่านนาเชษฐ์ขยับ18 14ปล่อยฝั่งนั้นกิน2ตกฮอตเลยนะครับท่านนาเชษฐ์กินไปตัวหนึ่งแล้วขยับ32 28กด3โซลิบคอมจังหวะนี้ครับเกมจบตรงนี้เลยนะครับฝั่งนั้นยอมสีโลลาบครับสวยงามจริงๆไม่มีที่ติครับไปว่ากันต่อเลยครับในกระดานที่5ในกระดานที่5ครับเป็นกระดานของท่านพงษ์พันธ์สุวรรณครับมือหมากมาปลายแต้ม 1451 ครับเจอกับสมาชิกชมรมแต้ม 1567 ครับผมเป็นกระดานเดินหลังของท่านพงษ์พันธ์นะครับฝั่งนั้นเดินก่อนขยับขึ้นค้ำสูงท่านพงษ์พันธ์ไม่ปล่อยไว้ครับตัดหน้าทิ้งทันทีท่านพงษ์พันธ์เลยได้ครองกลางกระดานแทนนะครับฝั่งนั้นขยับขึ้นมาครับท่านพงษ์พันธ์ก็ลำเลียงผลขึ้นไปฝั่งนั้นขยับ27 23ท่านพงษ์พันธ์ยก5ไป9ฝั่งนั้นตั้งเป็นสามเหลี่ยมสั้นท่านพงษ์พันธ์สร้างบ้านครับ ต่างคนต่างหาตำแหน่งการเล่นครับในจังหวะนี้นะครับท่านพงพันธ์ยก2ไป6เป็นภู7ครับพร้อมขยับ10 14ต่อเลยไหมครับท้าให้ต่อครับไม่ต่อครับจังหวะนี้ท่านพงพันธ์เลยขยับ14ไป7ครับจะขึ้นมุม เขาตัดสินใจอยู่พักนึงครับก่อนตัดสินใจต่อขึ้นมาท่านพงพันธ์เห็นจังหวะดีครับต่อขึ้นไปบ้างทำให้ฝั่งสีน้ำตาลลำบากเลยนะครับเดินตัวไหนก็แย่นะครับแทรกกินอย่างนี้ท่านพงพันธ์ก็ถึงฮอตแน่นอนนะครับขยับขึ้นเตรียมตัวมุ่งหน้าสู่ฮอต เพราะนั้นก็เข้าฮอตได้นะครับแต่มี2ตัวมาประคองกันทำให้ล่าช้ากว่าท่านพงพันธ์2จังหวะเลยทีเดียวและจังหวะนี้ท่านพงพันธ์เปิดจะต่อกิน2ฝั่งนั้นคิดหนักครับจำเป็นต้องตัดแขนเพื่อรักษาชีพครับขยับ26 23ปล่อยกิน1ตัวท่านพงพันธ์ก็ไม่ปล่อยครับไล่กินจะกินอีกหิวว่างั้นนะครับไล่กินนะครับจนมาถึงจังหวะนี้ไม่ไล่กินซะอย่างนั้นนะครับพอให้ฝั่งนั้นเข้าฮอตไปแล้วก็จับขังทันทีโอ้โหดก็กินอีกนะครับ <laughs> เกมจบตรงนี้ครับเรียบร้อยท่านพงพันธ์นะครับไปต่อกันในกระดานสุดท้ายนะครับในกระดานที่6ซึ่งก็เป็นกระดานของท่านเบิ้มเบาะมือหมากมหาลัยแต้ม 1522เจอกับตัวเต็งม.ปลายแต้ม 1498 เป็นกระดานเดินหลังของท่านเบิ้มเบาะนะครับบอกได้เลยว่ากระดานนี้ฮาโหดมากนะครับเป็นกระดานเดินหลังนะครับแต่ได้ขึ้นค้ำกลางกระดานเพราะฝั่งนั้นย่อนะครับฝั่งนั้นขยับอย่างนี้ครับท่านเบิ้มเบาะแทรกกินทันทีนะครับนี่แน่ จะปิดหรือจะต่อสรุปแล้วขยับลงครับหนีนะครับท่านเบิ้มแทรกขึ้นกินอีกทันทีนะครับเขาขยับปิดครับจังหวะนี้ ท่านเบิ้มล็อกเบอร์14ไว้กินหน้าแล้งว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นบอกล็อกเบอร์18ไว้เหมือนกันนะครับไว้กินหน้าหนาว <laughs> ท่านเบิ้มบอกไม่รอช้าครับแทรกกินเลยครับไม่รอหน้าฝนหน้าแล้งทั้งสิ้นนะครับคนละตัวไปพร้อมขยับ2มา6ครับจะแทรกกินอีก ฝั่งนั้นครับคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนตัดสินใจขยับแทรกกินคืนครับนี่เอาเหมือนกันละเว้ยว่างั้น กินคนละตุ๊บ2ตุ๊บครับมาตกอยู่ในรูปนี้นะครับฝั่งนั้นเล็งเห็นถึงความเสียเปรียบของตัวเองแล้วครับขยับ31 26ขึ้นมาครับ ท่านเบิ้มไม่รอช้าครับจะไปแทรกครับฮอตฝั่งนั้นบอกจะเข้าเหมือนกันนะครับขยับปิดพร้อมแทรกกินนะครับฝั่งนั้นก็ขยับปิดครับท่านเบิ้มไม่รอช้าครับแทรกกินทันทีกินฟรีไว้เข้าฮอตว่างั้นฟรีไม่มีในโลกเพื่อน <laughs> คนละตัวมาตกอยู่ในรูปนี้ครับจับตาดูแต้มนี้ดีๆครับท่านเบิ้มจัดการเส้นหนึ่งทีแล้วก็กด5สวัสดีคมครับจังหวะนี้เกลี้ยงกระดานครับโอ้โหสุดยอดมากครับเจอนี้พี่หน้าครับโหดจริงๆสวัสดีครับ